เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
ผมอยากพัฒนาตัวเอง อยากให้ผมแบบรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าในการทำงานสายบันเทิงหรือว่าสายเนี่ยครับมันใช้หน้าตาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นหน้าตามันคือหัวใจ มันคือด่านแรกของการแบบคนมองเข้ามาแล้วเขาจะซื้อเราหรือไม่ซื้อเรา ผมเดินสายแคสอยู่แล้ว ผมเลยรู้สึกว่าเราต้องใช้หน้าตาเพื่อให้เราเตะตากรรมการ เพื่อให้แบบคนมองเข้ามาแล้วแบบเอ้ยไอ้นี่ดูดีอะไรเงี้ย อย่างน้อยมันมีโอกาสที่จะได้ทำงานตรงนั้นด้วยครับ ของผมผมแค่รู้สึกว่าอยากให้อยากให้หน้ามันเนียนๆในการแบบสมมติไปออกกองหรืออะไรเนี่ยเวลาแต่งหน้ามันจะได้แบบดูแล้วมันเนียนๆไป เพราะว่าทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าหน้าผมมันพักผ่อนน้อย มันดูโทรมอ่ะเพราะว่าผมก็ทำทั้งงานทำทั้ง thesis แบบผมทำหลายอย่าง มันเลยแบบไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลตัวเองขนาดนั้น ก็เลยแบบอยากให้มาช่วยตรงเรื่องรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยครับ
และคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยมันสำคัญกับตัวโฟล์คขนาดไหน
สำหรับผมสำคัญมากครับ คืออย่างที่บอกว่าผมก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะไปจ่ายเงินเข้าคลินิก หรือว่าซื้อยาแพงๆอะไรมาเพื่อรักษา มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีตังค์ ผมเลยคิดว่าโครงการนี้มันสำคัญกับผมมาก อย่างน้อยมันน่าจะช่วยให้ผมแบบไปต่อยอดในเรื่องงานในวงการได้อีกเยอะเลยครับ
ก็วันนี้ที่น้องมาปรึกษานะคะ เท่าที่หมอประเมินนะคะ น้องก็จะกังวลเรื่องของปัญหาผิว ก็จะแยกเป็น หนึ่ง เรื่องของรูขุมขนกว้าง สอง เรื่องของรอยดำแล้วก็รอยแดงสิว สาม เรื่องของความหมองคล้ำไม่กระจ่างใสค่ะ ก็วันนี้นะคะ หมอแนะนำทำเป็น หนึ่ง PicoWay ร่วมกับโปรแกรม Crystal ดี เอ็น เอ ค่ะ ในส่วนของ PicoWay จะช่วยในเรื่องของความไม่กระจ่างใส รอยดำสิว แล้วก็เรื่องของรูขุมขนที่กว้างที่น้องกังวล แล้วก็หลุมสิวต่างๆในบางบริเวณที่มีอยู่ค่ะ ถ้าในส่วนของ Crystal ดี เอ็น เอ ก็จะช่วยเรื่องของลดสิว ช่วยให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็ให้รูขุมขนดูกระชับขึ้น PicoWay ของเราก็คือนำเข้าโดยตรงจากทางบริษัท แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยใช้เวลาพักฟื้นน้อย ก็หลังทำ PicoWay เราสามารถทำโปรแกรม Crystal ดี เอ็น เอ ต่อได้เลยค่ะ ถ้าทำควบคู่กันจะทำให้รอยดำหายไวขึ้น สิวขึ้นน้อยลง แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นเร็วกว่าทำอย่างเดียวแน่นอนค่ะ
ถือว่ายากไหมคะเคสวันนี้
ไม่ยากค่ะวันนี้
Yeah. Yeah. These boys and girls, watch and learn as I do my thing, thing.